สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูชั้นปีที่ 5 สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ ซึ่งในปีพุทธศักราช 2563 นี้ สาขาวิชาภาษาไทยได้ส่งนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในสถานศึกษาต่างๆจำนวน 83 คนค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราจะมานำเสนอผลงานการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูตลอด 1 ปีการศึกษาดังนี้
1. วิจัยในชั้นเรียน นวัตกรรม 2. โครงการพัฒนาผู้เรียนในรายวิชาภาษาไทย 3. สื่อการสอน 4. ผลงานนักเรียน เชิญรับชมได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับในส่วนวิจัยในชั้นเรียนนะคะ ทางสาขาวิชาภาษาไทยของเรานะคะ ก็ได้จัดทำวิจัยเพื่อพัฒนาตัวของผู้เรียนนะคะ ด้วยจะใช้แบบฝึกทักษะนะคะ เป็นตัวช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยได้เข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะ และนี่ก็เป็นนวัตกรรมหรือว่าแบบฝึกทักษะที่ทางสาขาของเราได้จัดทำขึ้นมานะคะ ค่ะแล้วก็ดิฉันก็จะยกตัวอย่างนะคะ ก็เป็นตัวอย่างนวัตกรรมเนาะอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการเขียนย่อความจากนิทานชาดกนะคะ ซึ่งภายในเล่มเนี่ยก็จะมีครบหมดเลยนะคะ ก็มีทั้งวิธีการใช้นะคะ มีทั้งวิธีการใช้มีใบความรู้ แล้วก็มีแบบฝึกทักษะเนาะมีแบบฝึกทักษะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะแบบฝึกทักษะของเราเนี่ยเด็กก็สามารถได้ทดลองทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็นอกจากมีแบบฝึกทักษะก็มีเฉลยท้ายบทให้เด็กๆได้ลองทำความเข้าใจนะคะ ค่ะสำหรับนี้ก็เป็นส่วนของนวัตกรรมค่ะ
ครับผมสำหรับการดำเนินโครงการนะครับ เราได้แบ่งออกเป็น2ลักษณะนะครับ ในส่วนของลักษณะแรกนะครับ จะเป็นการดำเนินโครงการที่สอดคล้องนะครับ และบูรณาการกับวันสำคัญต่างๆนะครับ หรือบริบทของโรงเรียนที่จัดขึ้นนะครับ โดยนำทักษะภาษาไทยก็คือการฟังพูดอ่านเขียนนะครับ มาทำเป็นโครงการนะครับ ให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงการศิลปะการพูดต่อที่ประชุมนะครับ ซึ่งเป็นการบูรณาการจัดขึ้นในวันประเพณียี่เป็งหรือวันลอยกระทงที่โรงเรียนจัดนั่นเองครับ และในลักษณะที่2นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการบันทึกการอ่านนะครับ โดยให้นักเรียนเนี่ยได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ โดยมีการกำหนดหัวข้อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชื่อหนังสือนะครับ ชื่อผู้เขียน เนื้อหาสาระแบบย่อๆนะครับ เป็นการให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ รวมถึงให้นักเรียนนะครับได้รู้จักคุณค่าของหนังสือมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนทำออกมาเป็นบันทึกการอ่าน มีการตกแต่งด้วยฝีมือของนักเรียนเองก็จะเกิดความภาคภูมิใจ ต่อตัวเองแล้วก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดครับ
ครับสำหรับสื่อการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย เราจัดทำในหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของบัตรคำหรือว่าเกม ซึ่งการจัดทำสื่อการเรียนการสอนของเราเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความรู้ความเข้าใจที่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจในการเรียนการสอน ยกตัวอย่างเช่น เกมบิงโกเรื่องคำราชาศัพท์ เราจัดทำสื่อชิ้นนี้เพื่อให้นักเรียนเกิดความรู้และความสนุกสนานไปพร้อมๆกันครับ
ค่ะในส่วนของผลงานนักเรียนของเรานะคะ เราก็ได้ออกแบบผลงานนักเรียน ให้มีความสอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ และจุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ โดยที่นักเรียนเป็นคนลงมือทำและสร้างสรรค์ผลงานด้วยตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำไวยพจน์จากเรื่องรามเกียรติ์ทำมาในรูปแบบของ pop-up ซึ่งมีความหลากหลาย และเกิดความสามัคคีกันในหมู่คณะด้วยค่ะ และไม่เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนก็ยังจะได้เป็นการทบทวนบทเรียนไปในตัวเองค่ะ และนอกจากนี้นักเรียนก็ยังได้ทำงานกันเป็นกลุ่มฝึกความสามัคคีภายในหมู่คณะ และเป็นการสรุปความคิดรวบยอดในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ค่ะ เช่น คำราชาศัพท์ในหมวดหมู่คำกริยา ก็จะออกแบบเป็นสื่อสไลด์ทำมือแบบนี้ค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะจะช่วยกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และเกิดทักษะในการทำงานร่วมกันกับผู้อื่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนี้พวกเรานักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ต้องกราบขอบพระคุณคณาจารย์ทุกท่าน รวมถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน ที่ผลักดันสนับสนุนและส่งเสริมทำให้เกิดการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูที่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ